ผู้แปลว่าขันธ์ห้าเป็นของหนักเน้อ ซึ่งความจริงแล้ว โดยที่จริงแล้วตามไวยากรณ์เนี่ยฮาเวก็แปลว่า ไม่ได้แปลว่านงว่าเนื้ออะไรแล้วครับ แปลว่าแล แปลว่าอะไรแล้วเนี่ย คือเป็นการเน้น เน้นว่าเป็นของหนัก ที่ต้องการจะพูดนี่คือต้องการจะพูดว่าขันธ์ห้าเป็นของหนักนั่นมันคืออะไรครับ รูปเป็นของหนัก เวทนาเป็นของหนัก สัญญาเป็นของหนัก สังขารเป็นของหนัก วิญญาณเป็นของหนัก ไม่ได้หมายความว่าต้องพยุงสังขารร่างกายไปนู่นไปนี่ ซึ่งความจริงแล้วอันนั้นมันมันไม่เกี่ยวครับ เพราะคำว่ารูปนี่ไม่ได้หมายถึงว่าเนื้อตัวร่างกายเท่านั้น คำว่ารูปหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่สัมผัสได้ไม่ว่าจะเป็น สีแสงเสียง สัมผัสอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ตาเห็นสิ่งที่หูได้ยิน สิ่งที่จมูกได้กลิ่น สิ่งที่ลิ้น ลิ้มรส สิ่งที่กระทบทางกาย อันนี้เรียกว่ารูปทั้งนั้นครับ ไม่ใช่มีความหมายว่ารูปหมายถึงร่างกาย นามหมายถึงจิตใจเท่านั้น อันนี้เป็นการตีความเอาเองครับ สิ่งเหล่านี้เป็นของหนักเพราะจะต้องสัมผัสจะต้องได้ยินจะต้องได้กลิ่นจะต้องริมรส อันนี้เป็นภาระที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างนั้นร่ำไป คือเราจะต้องสัมผัสกับสิ่งเหล่านี้ตลอดไป จึงชื่อว่าเป็นของหนัก เวทนาก็เป็นของหนัก เวทนาก็คือการรับรู้ อารมณ์รับรู้สิ่งต่างๆที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง ทำไมถึงว่าเป็นของหนัก เพราะจะต้องรับรู้อยู่อย่างนั้นตลอด ไม่สุขก็ทุกข์ ไม่ทุกข์ก็สุข ไม่สุขก็เฉยๆ นี่เรียกว่า รับรู้หรือเวทนา สัญญาก็คือความจำ ความจำต่างๆที่เราไม่ปรารถนาหรือปรารถนาก็ตาม มันบังคับไม่ได้ครับ มันเกิดขึ้นก็ต้องรับรู้กันไปว่าอ๋อจำสิ่งนู้นจำสิ่งนี้ นึกอะไรได้ขึ้นมามันก็มันก็จำอ่ะ มันก็ บางครั้งเราไม่อยากจะนึกถึงในสิ่งที่ไม่ดี แต่บางครั้ง เราก็อยากจะนึกถึงสิ่งดีๆ แต่มันก็บังคับไม่ได้ มันเกิดขึ้นมันก็เป็นภาระที่จะต้องรับรู้ นี่คือสัญญาสังขาร สังขารในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าร่างกาย หมายถึงสิ่งที่ปรุงแต่งนะครับ ปรุงแต่ง โดยปรมัตถธรรมก็ได้แก่เจตสิก เจตสิกที่มาปรุงแต่งนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็ปรุงแต่งหลายๆอย่าง นะครับ ปรุงแต่งให้ชอบไม่ชอบ โลภโกรธหลง อันนี้ก็ปรุงแต่งทั้งนั้นครับ มันมันมีมากมายครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเข้าใจเข้าใจได้ง่ายๆ ไม่ใช่ครับ สรุปแล้วสิ่งทั้งปวงเนี่ยเป็นของหนัก เพราะอะไรจะต้องรับรู้ จะต้องเกิดขึ้น จะต้องสัมผัส จะต้อง คือไม่ว่างเว้นน่ะ ท่านจะบอกว่าเป็นของหนัก ของหนักเพราะจะต้องรับรู้ จะต้องสัมผัสเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนอกจากนั้นก็ เป็นความรู้สึกต่างๆ หรือความจำต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ นัดหมายไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการให้มันเกิดแต่มันก็เกิดขึ้น และการปรุงแต่งต่างๆนะครับ และคำว่าวิญญาณเป็นของหนักยังไงมันไม่ได้มีตัวมีตนมีรูปร่างแต่ว่าที่ว่าเป็นของหนักเพราะอะไรครับเพราะมันต้องรู้ต้องรู้ทางตาต้องรู้ทางหูต้องรู้ทางจมูกต้องรู้ ทางลิ้นต้องรู้ทางกายหรือแม้แต่ใจเองมันก็ต้องรู้